สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาไปอิ่มอร่อยกันที่ร้านฮอกไกโดอิซากายะนะครับอยู่ที่ศาลาแดงสีลมเท่านั้นเองนะครับร้านนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามกับภัตตาคารแชงกรีล่านะครับแต่ร้านนี้ต้องขึ้นลิฟต์มาชั้น 6 นะครับเข้ามาในตึกตรงนี้ข้างๆ อาคารจอดรถแล้วก็ขึ้นลิฟต์มาชั้น 6 เปิดมาปุ๊บเจอกับทางเข้าร้านทันทีเลยร้านเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับอารมณ์เหมือนเราไปนั่งกินแถวโตเกียวเลยนะครับร้านนี้เขาบอกเขามาจากฮอกไกโดนะครับแล้วเจ้าของร้านเนี่ยก็ชื่นชอบพวกการ์ตูนพวกมังงะแล้วก็เบสบอลอย่างมากนะครับในร้านเนี่ยเขาจะมีเสื้อเบสบอลเนี่ยประดับทั่วร้านเลยนะครับซึ่งวันนี้เรามาทานเนี่ยเป็นอิซากายะใช่ไหมครับแน่นอนเราก็ต้องกินกับน้ำเก๊กฮวยโซดานะครับเป็นปกตินะครับซึ่งวันนี้จะทานเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับซึ่งบุฟเฟ่อิซากายะวันนี้ที่จะทานก็คือเป็นบุฟเฟ่ไก่ย่างนั่นเองนะครับเป็นไก่เสียบไม้ย่าง นะครับอันนี้คือน้ำ เก๊กฮวยโซดาเราต้องสั่งเพิ่มเป็นพิเศษนะครับส่วนเมนูวันนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเมนูไก่ย่างอิซากายะของเรานะครับคนละ200กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับที่นี่อาหารเครื่องดื่มไม่แพงนะครับถ้าเกิดใครไม่อยากทานเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ก็สั่งเป็นไม้ๆได้เขายังมีอาหารอย่างอื่นอีกไม่ว่าจะเป็นปลาดิบเป็นพวกหม้อไฟนาเบะอีกหลายอย่างเลยต้องเปิดดูเมนูแล้วกันนะครับซึ่งไก่ที่ผมสั่งมาเนี่ยนะครับมีทุกส่วนของไก่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอกไก่สะโพกนะครับกึ๋นตับอะไรเงี้ยมีหมดนะครับก็มีทั้งย่างเกลือนะครับแล้วก็ย่างซอสเทริยากิรวมถึงเป็นแบบ เป็นไก่สับคล้ายๆลูกชิ้นไก่ก็มีนะครับรวมถึงแบบราดซอสต่างๆนะครับท็อปปิ้งต่างๆเนี่ยก็มีให้เลือกมากมายนะครับแค่ไก่ย่างอย่างเดียวนี้ก็กินกันแบบแทบไม่หมดแล้วนะครับมีหลายเมนูมากผมก็อยากสั่งมาอย่างละไม้2ไม้นะครับมาทานดูโอ้โห อร่อยจริงๆครับย่างกันมาร้อนๆแล้วก็ที่เนี่ยเขาย่างได้ดีนะครับคือข้างนอกเนี่ยสุก ข้างในเนี่ยก็ยังนุ่มอยู่นะครับแต่ว่า รสชาตินี่อร่อยครับซอสทุกอย่างเนี่ยผมแนะนำเลยว่าสั่งเป็นแบบย่างซอสกับย่างเกลือเนี่ยอร่อยเด็ดมากๆเลยนะครับถ้ามาแถวสีลมแล้วนะครับร้านนี้เป็นร้านอีกร้านหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยนะครับแนะนำครับ